ก่อนเราไม่มีชื่อรายการใช่ปะ เราก็ใช้ชื่อช่องของเรา ตอนนี้เรามีรายการแล้วจะชื่อว่าทีมไจ๋นะครับผม เพราะว่าเพิ่งเลิกกับเมียด้วยปะ ใช่ปะ
ใช่ แล้วมึงรู้ไหมว่า
หลักๆ
กูเลิกเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่า น้องชายกูมันไม่สู้
ถ้ากูเป็นเจ้านายมึงกูไล่เอาเมืองออกไปแล้วนะเลทชั่วโมงนึงเนี่ย
ต้องมีบทลงโทษไหมครับ
ไม่กูเป็น CEO อ๋อมึงเป็น CEO สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเราจะมา comeback YouTube กันนะจ๊ะ แต่เรามาในนามของรายการนะฮะ ตอนนี้เมื่อก่อนเราไม่มีชื่อรายการใช่ปะ เราก็ใช้ชื่อช่องของเรา ตอนนี้เรามีรายการแล้วจะชื่อว่าทีมไจ๋นะครับผม ซึ่งคอนเซปต์รายการเราเนี่ยง่าย ๆ เลย เราจะหาแขกรับเชิญของเรานะครับ มาเข้าทีมของเรา พอมาเข้าทีมแล้วเนี่ย จะทำอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ จริงๆก็คือเรามีภารกิจที่ต้องไปทำแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปรับเพื่อนของเรานะครับ เพื่อนชายของเรานะอีกสองท่าน ท่านหนึ่งเนี่ยความโบ๊ะบ้าเนี่ยผมต้องพูดเลยว่าอาจจะเต็มร้อยอาจจะมี180เลยก็เป็นไปได้นะฮะก็คืออาจจะเป็นคนเกินหนึ่งคน ซึ่งเราจะให้ทุกคนลุ้นกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน แต่มันต้องเป็นอะไรที่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผู้ชายอ่ะแต่เดี๋ยวเนี่ยเรา spoil แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าพวกเราจะไปทำอะไรกัน เอาละครับวันนี้ ตามคอนเซปต์รายการของเรานะฮะ
รายการอะไรครับ
<laughs> รายการเพิ่งคิดสดวันนี้เลยชื่อรายการทีมไจ๋นะฮะซึ่งคอนเซปต์ของเราก็คือหาสมาชิกในทีมไปทำเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้กูจะไม่บอกมึงว่ากูจะพามึงไปทำอะไร
อุ้ยตื่นเต้น
ฮะอ่ะแนะนำตัวหน่อยฮะ ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับ
อย่า stun นานอย่า stun นานอย่า stun นาน
อายุ 27 ปี ต้องบอกส่วนสูงน้ำหนักปะ
ไม่จำเป็นอันนี้ไม่ได้
ไม่จำเป็นนะ
casting ดารา
บอกสถานะกันโสดครับ
โสดโสดเพื่อนผมคนนี้ตอนนี้โสดนะครับผม นอกจากนั้นไม่พอเขามีผลงานด้วย ผลงานของเขาคืออะไร
เรียกว่าเป็นผลงานได้ไหมรายการรู้ไหมใครโสดครับผม
เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ข้างล่างนะฮะก็เดี๋ยวจะมี IG นะฮะให้ไปตามคุณแบงค์ได้นะครับ แบงค์ถามจริงวันนี้มึงคิดว่ากูจะพามึงไปทำอะไร
อย่างมึงเหรอ
กู ใบ้ง่ายๆเลย
ไม่ใช่เข้าวัดแน่นอนอ่ะ
ไม่ใช่
แน่นอน
ไม่ใช่วัด กูใบ้ง่าย ๆ เป็นอะไรที่ผู้ชายสมัยใหม่เนี่ยต้องทำ
เวลากูไม่ได้อัปเดตเลย
ไม่อัปเดตเลยเหรอ
กูเหมือนกูเป็นผู้ชายสมัยเก่ายังไงก็ไม่รู้ตอนนี้
เพราะว่าเพิ่งเลิกกับเมียด้วยปะ ใช่ปะ
ใช่ แล้วมึงรู้ไหมว่า
หลักๆ
กูเลิกเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่า น้องชายกูมันไม่สู้
น้องชายมึงมันไม่สู้
ใช่แต่กูเป็นลูกคนเดียวนะน้องชายที่ไม่ใช่น้องชายจริงๆอ่ะ
กูรู้ว่าน้องชายมึงคนนั้นคือใครแต่อะเรื่องเนี้ยเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์เรื่องเนี้ยกูพยายามจะหาทางช่วยมึงเอางี้ดีกว่าเป็นเรื่องที่กูพูดไปแล้วนะว่าผู้ชายสมัยใหม่ต้องทำอ่ะมึงดูหน้ากูเดี๋ยว
ใช่มึงออร่ามาก
เนี่ยกูใบ้ง่ายๆแล้วหลังจากเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะ skip ข้ามไปเลยข้ามไปถึงจุดนั้นเลยให้มึงไปเซอร์ไพรส์ถึงหน้างานเลยว่ามึงจะไปเจอกับอะไร
โอเคกูอยากว้าวมากตอนเนี้ย
กูว่ามึงได้ว้าวแน่นอน
A few moments later.
นี่ไง นี่ เอาละฮะ คลินิกเพื่อนบ้านของเรา
ไม่เป็นไรบ้านเพื่อนเอ้ยเพื่อนบ้าน
เพื่อนไม่เป็นไรบ้านเพื่อน เห็นปะ ดูเลย ผู้ชายก็กล้าเข้า ดูดิ Neighborhood นะครับ เป็นไงเอาพูดตรงๆนะถ้าเทียบกับคลินิกอื่นออกแนวชมพูใช่ป่ะมันแบบ feel แบบชมพูแบบผู้ชายก็ไม่กล้าเข้า
ที่นี่มันดูแบบว่ามืดมนมืดมนเนาะ
ไม่มันไม่มืดมนเพื่อนมันดูแบบเพื่อนบ้านไงเห็นปะคือแบบมันทำให้เรารู้สึกถึงความแบบยูนิเซ็กอะ
ไม่ว่าจะ อ๋อ อ่าเข้าใจ
ไม่แบบ ผู้ชายอย่างเรากล้าเข้าอะ
ทั้ง ถูก
เข้าใจปะ
ถูก
เนี่ยไงเข้าขากันดีป่ะสมาชิกทีมคนที่สองมาเปิดเข้ามาเลย
ตามมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับตอนนี้เรานะครับก็มาพบกับคุณหมอทั้งสองท่านแล้วนะครับนี่ก็คือหมอวิวของเรานะครับและนี่หมอไอซ์นะฮะ แล้วก็อยากให้หมอวิวครับช่วยแบบพูดถึงคอนเซ็ปต์ ของที่นี่หน่อยนะครับ
ค่ะแล้วก็อยู่ที่ Neighbor Clinic นะคะ เป็นคลินิกย่านใจกลางเมืองอยู่แถวบริเวณ5แยกลาดพร้าวนะคะ เป็น location ที่เดินทางง่ายค่ะ ถ้าสังเกตจากลักษณะโลโก้สีของเรานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งเราต้องการ represent ในรูปแบบของความสงบความ calm ของบรรยากาศของคลินิกนะคะ ให้แบบไม่ได้ดูเป็นคลินิกจ๋า ทั้งชายแล้วก็หญิงเนี่ยสามารถกล้าเข้ามารับบริการค่ะ เป็นคอนเซ็ปต์หลักๆของเราเลยค่ะ
ครับสำหรับการบริการที่ Neighbor Clinic นะครับก็จะเป็นการบริการดูแลรักษาผิว ดูแลสิวครับยิงเลเซอร์หน้าใส ฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์และการปรับรูปหน้าครับผมนอกจากนั้นยังมีการบริการด้านสุขภาพเพศนะครับตอนนี้เรามีการบริการสุขภาพเพศชายนะครับโดยการยิงกระตุ้นการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ที่เรียกว่า Focused Shock Wave ครับซึ่งเครื่องได้มีการนำเข้ามาจากประเทศอังกฤษครับผม
A few moments later.
อ่ะ
อ่ะ
กูนัดมึงกี่โมง
ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ
กูนัดมึงกี่โมง ตอนนี้กี่โมงพี่ไมค์
บ่าย
4 โมงตรงพอดีเป๊ะ
กูนัดมึง3 โมงเนาะ
เฮ้ยชั่วโมงเดียว
มา4 โมงเนาะ ชั่วโมงเดียวถือว่า
นิดนึง
เออนิดเดียว
เลทอันนี้เดี๋ยวนะนี่ถ้ากูเป็นเจ้านายมึงกูไล่เอาเมืองออกไปแล้วนะเลทชั่วโมงนึงเนี่ย
ต้องมีบทลงโทษไหมครับ
ไม่กูเป็น CEO
มัน อ๋อมึงเป็น CEO
ใช่เธอเป็น
อ๋ออันนี้ช่องมัน
ใช่เป็นดาราใหญ่ไง
ดาราใหญ่
เราเป็นดาราใหญ่ก็มาเลทได้
ก็ดูความใส่แว่นมันครับ
กูเป็น CEO
อ๋อเป็น CEO โอเคนะฮะวันนี้ CEO ของเราเพิ่งมาถึงนะฮะนัดบ่าย 3เลทชั่วโมงหนึ่งให้ทุกคนที่เป็นผู้ชมนะพิจารณาดูนะฮะว่า CEO ของเราเป็นยังไงนะฮะอ่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ CEO มาทำอะไรคะคุณจ๋ายแนะนำเพื่อนหน่อย
CEO มาทำอะไรครับ มีปัญหาเรื่องไหนเอ่ย
หลังไม่ค่อยดีอ่ะ
หลังไม่ค่อยดีนี่น่าจะ
อันนี้อันนี้น่าจะมาผิดคลินิก น่าจะต้องไปนวดหรือว่าไปกายภาพหรือเปล่าคะ
ไปนวดหรือเปล่า
แผลเป็นที่หลัง
เป็นเรื่องแผลเป็นที่หลังเป็นสิว
เป็นสิว
สิว
รักษาไม่หายสักทีนะครับผม
ใช่
มาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนนะฮะคุณเพชรย้อมนะฮะ เพชรย้อมไป
พร้อมไหมครับ
consult กับคุณหมอพร้อมไหม
คุณเพชรย้อมพร้อมไหมคะ
ผมไม่ยอมพร้อมไหมครับ
คุณเพชรย้อมพร้อมไหมครับดีกว่า
ก็พร้อมอยู่นะ
ก็ต้องพร้อมอยู่แล้วนะฮะมาทุก
ก็พร้อมอยู่นะ
A few moments later.
โอเคครับวันนี้นะครับคุณแบงก์ก็มีเรื่องอะไรจะปรึกษาคุณหมอเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
ก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับคุณหมอว่าปกติผมเมื่อก่อนมีปัญหาการหลั่งเร็วอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรจนช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มเป็นปัญหาแล้วเพราะว่ามันหลั่งเร็วขึ้นกว่าเดิม ผสมกับมีการ แคมไม่ค่อยแข็งตัว
อ่า
เพิ่มพ่วงเข้ามาด้วยครับผมก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอวันนี้ครับว่าทำยังไงได้บ้าง
โอเคครับสำหรับปัญหาการไม่แข็งตัวในผู้ชายนะครับผมเดี๋ยวนี้เจอเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าเขามีปัญหาหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นปัญหาการ เส้นเลือดนะครับเส้นเลือดไม่แข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับหรือเป็นปัญหาด้าน mental ด้านจิตใจนะครับหรือว่ามีการดื่มเหล้านอนน้อยหรือมีการสูบบุหรี่ก็ทำให้การแข็งตัวน้อยลงได้ครับ
เหมือนผมจะเป็นครบเลยนะครับ <laughs> จากที่คุณหมอพูดมา
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวหมออาจจะแนะนำในการใช้เครื่อง Focus Shockwave เครื่อง Focus Shockwave นะครับของเราเนี่ยจะนำเข้ามาจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งมันจะมีการกระตุ้นเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดฝอยให้มีการไหลเวียนของเลือดตรงบริเวณองคชาตได้ดีขึ้น
อ๋อครับผม
แล้วก็เพิ่มการแข็งตัว โดยที่ตอนทำเนี่ยไม่เจ็บเลยครับผม
กลัวไหม
ไม่กลัวครับเชื่อมือคุณหมออยู่แล้ว
โอเคครับ
สิวที่หลังผม
ครับ
เวลาผมไปจุกจิกกับที่หลังผมมันเองอ่ะ
เออ
มันก็จะเป็นแผลเป็นบ่อย
ครับ
รอยดำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาผมก็เริ่มไม่ค่อยสนใจมันก็เลยเหลือแค่รอยดำ
อืม
แต่มันก็ยังมีสิวอยู่เหมือนกัน
การรักษาสิวเมื่อกี้แอบดูไปนิดนึงแหละก็คือการรักษาสิวเนี่ยก็คือเบื้องต้นเลยอาจจะต้องมีการใช้การกลุ่มของตัวยาผลัดเซลล์ผิวครับแล้วก็มีการ กดสิวหรือมีการฉีดบริเวณอักเสบนะครับแล้วก็มีการฉายแสงรักษา ซึ่งถ้าเป็นรอยดำมากๆเนี่ยหมออาจจะให้มีการใช้ยากินร่วมด้วย เพื่อปรับเม็ดสีให้เม็ดสีมันจางลง ร่วมกับการทำพวกเลเซอร์ครับสำหรับของคุณใจนะในครั้งก่อนนะครับเราทำเป็นตัวยกกระชับด้วยเครื่อง Ultra Former ไปครับแล้วก็มีการฉีดสลายไขมันในบริเวณเหนียงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ช่วงเหนียงผมเนี่ยโหดูดิทุกคนดู เป๊ะเวอร์อะ แพทหมอดีจริงๆอะทุกคนเอาทำเป็นเล่นไหม
ครับ
ครับ
ก็สำหรับการฉีดสลายไขมันเดี๋ยววันนี้ก็จะฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราควรทำ
ครับ
continue 2-4 สัปดาห์ต่อครั้ง
อ๋อเรื่อง fat ใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับผม
อืม
เราสำหรับวันนี้ก็ของคุณจ๋ายก็เดี๋ยวหมอจะดูแลเรื่องผิวให้เรื่องรูขุมขนให้นะครับทั่วหน้าเลยนะครับ
ครับ ครับครับ อ๋ออุ้ยดีมากเลยหมอเพราะเอาจริงผมรู้สึกว่ารูขุมขนผมมันค่อนข้างกว้างเนาะ
แล้วเดี๋ยวจะทำเป็นกลุ่มของ Glass Skin เนาะการใช้ตัว Chanel นะครับในการฉีด
ครับครับ
ครับ
กระเป๋าเหรอคะ
อ๋อ กระเป๋า
ไม่ใช่หรอ
<laughs> อุ้ยถ้าหมอให้กระเป๋าชาแนลแล้ว
คุณหมอจะให้กระเป๋าชาแนล
<laughs> หมอจะให้กระเป๋าชาแนลไม่ใช่ โธ่
เดี๋ยวตัว Chanel นี้เป็นตัวบำรุงนะครับผมเน้นความ
ครับ
glow ของผิวหน้าเน้นความกระจ่างใสของผิวหน้าลดการทำงานของเม็ดสี
เป็น ให้หมอแบบขยายความนิดนึงได้ไหมครับว่าแบบผมฉีดแล้วหน้าผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
จะมีความ glow ขึ้นครับมีการเล่นแสงมีความวาวๆจะดูลุคเกาหลีมากขึ้น
อ่าจากที่เกาหลีอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า ใช่ฮะ
แล้วก็ต้องเกาหลี
นี่เกาหลีเหรอ
เกาหลีเหนือครับ
เกาหลี
เกาหลีเนี่ย <laughs> คิมจองอึน
A few minutes later.
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับจะทำเป็นหัตถการ focus shockwave กันโดยที่หัวในการปล่อยพลังงานจะเป็นหัวอย่างนี้ครับเนาะอันนี้คุณแบงก์ก็คือวางองคชาตไปตรงนี้
อ๋อมันมีไซส์ไหมครับคุณหมอ
อันนี้มีแบบ free size
มี ไซส์เดียวเลยเหรอครับ
<laughs> ใช่ free size เลย
ผมว่ามันใหญ่ไปสำหรับผมนะ
โอ้ย แล้วก็เดี๋ยวก็การรวมพลังงานคือมันก็มีการรวมก็มีการโฟกัสเข้าไปนะครับกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดนะครับในระยะยาวนะครับผมตัวนี้ก็คือสามารถทำได้นะครับก็คือทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งนะครับ
อืม ครับ
ระยะเวลาทำก็คือ 20-30 นาทีครับ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งใช่
ครับ
ตอนทำก็สบายๆไม่เจ็บครับรู้สึกบางอาจจะรู้สึกบางจุดจะเป็นแบบดีดเปี้ยเปี้ยเปี้ยนิดนึง
อ๋อ
ใช่
แล้วเคยมีใครทำอยู่แล้วก็แบบมันขยายขึ้นมาตอนระหว่างทำไหมใช่ครับ
มีการแข็งตัวใช่ไหมมีครับมี 50-50
อ๋อ อ๋อ 50 50
ใช่ครับผม
แล้วก่อนทำเนี่ยกับหลังทำต้องเตรียมตัวไงบ้างครับคุณหมอ
อ๋อสบายสบายเลยครับผมคือก่อนทำก็คือไม่ต้องมีการเตรียมตัวอะไรครับผมสำหรับก่อนทำเนี่ยหมอจะมีการทำความสะอาดให้นะครับผมเพื่อให้เราวางโฟกัสแล้วแบบมันไม่มีอะไรมาปิดกันคลื่นนะครับผม แล้วก็หลังทำเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติครับมีกิจวัตรประจำวันมีกิจกรรมได้เลยฮะ
อ๋อครับผม
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ คือการทำ AHA นะคะทา AHA ทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพื่อที่เขาจะได้กดออกง่ายนะคะ ก่อนที่จะกดสิวนะคะ
ไงทุกคน คือตอนนี้ผมกำลังแปะยาชาอยู่นะ แล้วทุกคนรู้ปะ มุมตรงเนี้ยเป็นมุมที่ผมโคตรชอบที่สุดของคลินิกนี้เลยเว้ยแบบมันสบายแบบสบายไม่ไหวแล้วอะแล้วทุกคนดูวิวดิ อ่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเล่น คือทุกคนดูเก้าอี้ เนี่ย คือผมจะหาองศาไหนที่ผมนอนสบายเท่าไหร่ก็ได้คิดดูดิ ทุกคนมันโคตรดีเลยอะมุมเนี้ย หลับได้ทั้งวันอะสบายสบาย
ครับทุกคนนะ
อ่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเริ่มนะฮะ ฉีดชาแนลกันแล้วนะฮะ
ตื่นเต้นไหม ชิ
ถึงมือหมอวิวไม่ตื่นเต้นหรอก
ล
เออ
คุณหมอตัวชาแนลอะค่ะมันต่างจากตัวที่เขาฮอตฮิตอยู่ตอนนี้ยังไงคะ
อืม ตัว Chanel เนี้ยจะมีสารประกอบก็คือว่ามันจะมีพวก growth factor short chain peptide ครับผมเป็นสารอาหารผิวที่ผิวต้องการนะครับผมแล้วก็จะมีพวก PDRN แล้วก็ไฮยาผสมไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับพูดง่ายคือได้ทั้งบำรุงแล้วก็ได้ทั้งการอิ่มฟูของผิว
อืม แล้วการใช้ปืนอันเนี้ยต่างจากการใช้เข็มฉีดปกติยังไงคะ
คือจริงๆแล้วตัวสารบำรุงพวกเนี้ยครับมันจะ active ดีถ้ามันอยู่แค่ชั้นหนังแท้ซึ่งชั้นหนังแท้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1มิลลิเมตร ครับผม
อืม
พวกเครื่องพวกเนี้ยครับเราจะสามารถตั้งได้ว่าให้เขาลงลึกแค่1มิลลิเมตร
อ๋อ
สม่ำเสมอ
ใจเป็นไงคะ
ยกนิ้วโป้งใหม่เลย เอ
เอ
<laughs>
อ
อ
ชิลเวอร์
เอาล่ะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะสังเกตว่าตรงแก้มเนี่ยครับผมแก้มสองข้างจะไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะแต่ตรงผิวบางๆอย่างเช่นหน้าผากมันจะเป็นแบบเหมือนรอยตารางที่หมอวางเข็มลงไป ครับผมซึ่งรอยพวกนี้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็หายแล้วนะครับการรักษาตัวหลังทำนะครับก็ประมาณ4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงแรกเนี่ยคืออย่าเพิ่งโดนน้ำอย่าเพิ่งแต่งหน้า
เป็นไง
หล่อขึ้นยังอ่ะ
หล่อที่สุดเลย
หล่อแล้วหล่ออีกปะ
ไปค่ะฉีดต่อไป
ชิดไปต่อ
ไป ตัวฉีดสลายไขมันมันนานแค่ไหนคะคุณหมอกว่าจะเห็นผล
ประมาณ3-5วันครับผม
อ๋อ แล้วมันอยู่นานไหมคะหมายถึงว่ามันถาวรไหมหรือมันแบบ
แต่ เออจริงๆแล้วตรงไหนที่เราสลายไปแล้วอะมันก็คือสลายไปเลยนะยกเว้นแต่ว่าเราจะสะสมเขาขึ้นมาใหม่
อ่า
เนี่ย
ฉีดเสร็จไปกินไก่ทอด
อ่า
ฉีดเสร็จเดี๋ยวพาไป ไอรายการสตรีทฟู้ดเนี่ยเดี๋ยวกัน
เอ้ยพูดชื่อรายการออกมาแล้วเอ้ย
เอา
ก้มหน้าหน่อยครับ
spoil
spoil เดี๋ยวติดตาม
A few minutes later.
ทีมของผมคนที่หนึ่งเราจัดเซอร์ไพรส์ให้เขาชุดใหญ่เลยนั่นคือ
เซอร์ไพรส์มากไม่ไหวก็คือการปลุกฟื้นคืนชีพน้องชายนะครับ
เออ อ่ะไหนเล่าขั้นตอนสิให้ทำอะไรบ้าง
ก็เริ่มแรกคุณหมอก็จะให้เปลี่ยนชุดก่อนก็คือแก้หมดเลยนะครับตอนแรกก็ไม่รู้ว่าต้องแก้ออกหมด
แต่รู้ไหมมันมาบอกผมว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มันทำแบบนี้ให้คนอื่นดู
ใช่ ที่แก้ผ้าให้คนอื่นเห็นครับปกติน้องชายผมไม่เคยเห็นหน้าใครเลย
ยกเว้นแฟน
แฟนก็ไม่เคยครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องโจ๊ก
เอออันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
ก็คือคุณหมอเป็นคนแรกในชีวิตเลยที่ได้มา
ที่
จ้องน้องชายผม คุณหมอต้องภูมิใจ
ไอ้เหี้ยพี่พีคมาก
พูดแล้วเขิน
คือ อันนี้หมอรู้ยัง
หมอรู้แล้วครับหมอก็ว้าวใหญ่เลยหมอก็ทำแบบให้ใหญ่เลยลูดขึ้นลูดลงใหญ่เลย
เออแล้วความรู้สึกตอนทำมันเป็นยังไง
อธิบายความอธิบายคำว่ารูดขึ้นรูดลงให้ฟัง
เอ
<laughs>
อขยายความหน่อยดิ
ใช้เครื่องครับเครื่องที่คุณหมอบอกไปตอนแรกครับที่แบบว่าจะให้น้องชายวางอยู่ขนาบข้างแล้วก็แบบฟืดฟืดฟืดไปมาอย่างนี้รอบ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 ๆ
อ่า
อ่ะ
ประมาณนั้น
ไม่แล้วตอนเนี้ยถามมึงเลยตรงๆเลยจากที่ต้นคลิปได้โปรโมทไปว่าโสดอะ
อืม
tie-in เลยไหม
อ๋อ
ได้คิดจะลองเลยไหม <laughs> ลองผลลัพธ์เลยไหม
ก็คือว่า ถ้าใครสงสัยนะครับว่าที่คุณหมอทำเนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ
จริงหรือไม่ insert IG ไว้ข้างใต้นะครับผม
ไดเรกมาได้เลยครับตอบ 24 ชั่วโมงครับผมจะ11
ดี
21 31 41ได้หมดเลยครับ สู้
เพราะ
เราทำ shockwave มาแล้วไง
อ่าใช
เราทำ shockwave มาแล้วต่อกับทีมใจอีกคนหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นะฮะรีวิวด้านข้างหน้าไปทีนี้เรามารีวิวด้านหลังกันบ้างแต่อย่าเพิ่งคิดไปไกลไม่ใช่ประตูหลังนะฮะหมายถึงด้านหลังของเพื่อนผมเฉย
่
ผิวหลังผิวหลังผิวที่หลัง
ผิวที่หลัง อ่ะหมอว่าไงหมอว่าไงหมอว่าไง
หมอเขาก็ว่าก็เป็นสิวแหละ
เออมันก็เป็นสิวแต่มันต้องทำต่อเนื่องไงใช่
ก็เป็นสิว
ไม่ขอแก้ข่าวนิดนึงจริงเป็นรอย
ไหม มันเป็นรอยคือสิวหายแล้ว
เป็นรอยแผลดำรอยแผลดำ
เพราะว่าอะไร
เพชรย้อมไม่ได้เป็นคนสกปรกเพชรย้อมเป็นผู้ชายเจ้าสำอางแต่แค่รอยมันไม่ยอมหายไป
เพราะอะไรรู้ไหมเธอ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เป็นสิวแล้วเขาแกะเอง
ใช่
ไม่ยอมเข้ามาที่คลินิกถ้าเกิดสมมติว่าเข้ามาที่คลินิกอะรอยมันอาจจะน้อยลง
อืม อ่า ใช่สำหรับ
รักษาง่ายกว่า
ท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาทางด้านเนี้ยคือผมเชื่อนะเว้ยว่า หลายคนมีปัญหาเรื่องสิวที่หลังค่อนข้างเยอะกับพวกรอยสิวอะเออใช่เรื่องสิวที่หน้า
ไม่ว่าจะเป็นสิวที่หน้าด้วยนะเออพวกรอยสิวอะคนจะ concern เรื่องรอยสิวเยอะ
ใช่
แต่พอเป็นผู้ชาย
เพราะเป็นผู้ชายไง
ก็จะไม่ค่อยกล้า
ก็ไม่ค่อยกล้าก็ทีเนี้ยเราก็จะคิดว่าแบบเออทำเองเดี๋ยวก็หายว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ซึ่งผู้หญิงอ่ะกล้าเข้าคลินิกอยู่แล้วแต่ผู้ชายก็ไม่ค่อยกล้าเข้าคลินิกหรอก
ใช่
ผู้ชายก็เลยแบบเออรักษาเองแม่งเดี๋ยวก็หายสุดท้ายปัญหามันจะบานปลายไง
เหลือรัง
เรื้อรังเป็นแบบเพชรย้อมอ่ะแต่ตอนเนี้ยเพชรย้อมได้มาแก้ปัญหาที่นี่แล้ว
ไม่หายสักที
เดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดต
กลายเป็นเพชรกัญญาต่อแล้ว
ไป <laughs> แต่จริงๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามผลของ พวกเราทั้ง 3 คนได้เลยนะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมาที่นี่เรื่อยๆนะครับ ที่ Neighbor Clinic นะครับผม ดูที่หน้าผมนะครับ Chanel มาอยู่บนหน้าผมเรียบร้อยแล้ว
กระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋า <laughs> มันคือยานะครับผม มันคืออะไรนะ
หมอฉีดเป็นตัวยาเป็นวิตามินฉีดเข้าไปให้ทำให้หน้าใสหน้าโกลหน้าเป๊ะ
คือหมอฉีดวิตามินที่เขาเรียกว่า Chanel นะครับ
ชาแนล
หน้ากระจก
ที่เขาเรียกว่า Chanel เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันอยู่ระดับเดียวกันกับแบบนั้นเลย
แบบพรีเมียมมาจากโคเรียโคใจ
พรีเมียมมาจากเกาหลี
เออ
ซึ่งหลังจากเนี้ยหน้าผมเนี่ยที่เห็นแดงๆนะเดี๋ยวมันจะหายไปปุ๊บ ไม่ว่าจะ EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 ที่ทุกคนจะติดตามหลังจากนี้เนี่ยนะหน้าผมอาจจะเงาแบบว่าวิบวับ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 
เป็นกระจกเลย
เป็นกระจกไหมไม่รู้แต่ลองมาส่องที่หน้าผมดูใกล้ๆก็ได้นะ ว้าว
A few moments later.
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับการดูแลตัวเองในวันนี้ของพวกเราทุกคนนะครับ ก็อยากให้หมอวิวฝากคลินิก
อ๋อได้เลย
อีกรอบหนึ่งเลย
ได้เลยครับก็ Neighbor Clinic นะครับผมตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตึก S Oasis ครับชั้น2นะครับใกล้ๆกับห้าแยกลาดพร้าว
ใช่ค่ะ
ครับผมก็มาใช้บริการได้ครับมานั่งพักได้มานั่งเล่นได้ครับผม
ใช่ครับ ดูจากคลินิกแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะน่านั่งเล่นแค่ไหนล่ะ แล้วก็ไหนจะเรื่องมุมพิเศษที่ผมแนะนำไปตอนนั้นอะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ สบายแค่ไหน ส่วนวันนี้เนี่ย ไฮไลท์ของเราก็คือคุณแบงค์นั่นเองนะฮะ
อ่า ครับผม วันนี้
ขอบคุณคุณหมออีกครั้งครับผม
โอ้ย ขอบคุณครับ
เออ
ก็ของคุณแบงค์นะครับก็คือทำเป็นตัว Focus Shockwave เนาะ
ครับผม
ครับผมตอนทำก็สบายๆโอเคครับ
ชิวๆครับ คุณหมอมือเบามาก
โอ้มือเบาเครื่องเบาเครื่องเบา
หมอคือว่า เนี่ยคือ หมอแบงค์เล่าให้หมอฟังหรือยังว่าหมอเป็นคนแรกเลยที่ได้
อ๋อ ใช่เล่าอยู่
จริงๆ เล่าแล้ว
<laughs> เป็นเกียรติ
ไม่มีใครได้เห็นเลยคือหมอวิวเป็นคนแรกเลยจริงๆ
รอดูครับว่าใครจะเป็นคนที่สอง
เนี่ยโอเคครับ ขอบคุณครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตามกันนะครับว่าครั้งหน้าเราจะมีอะไร บ๊ายบาย
บ๊ายบาย